ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
พยากรณ์อากาศคืนนี้เตรียมรับลมกระโชกแรง เริ่มอีสานตะวันออกกลาง คืนนี้ฝนจัดหนักจัดเต็ม 10 จังหวัดภาคใต้ คืนนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นของวันพุธที่ 23 กุมภาพันธ์ ในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับบริเวณประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงพื้นที่ฝนของบริเวณภาคใต้ 10 จังหวัดในคืนนี้นะครับจนถึงในวันพรุ่งนี้ โดยประเทศไทยทางตอนบนจะมีลมกระโชกแรงนะครับในคืนนี้รวมถึงในวันพรุ่งนี้ จะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคกลาง ลมกระโชกแรง จากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกทำให้มีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นนะครับ ในคืนนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้ และอุณหภูมิจะลดลงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1-2 องศาเซลเซียส ภาคกลาง 1-2 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก 1-2 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิลดลงเช่นกันลดลง 1-3 องศาเซลเซียส รวมถึงบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ซึ่งจะเน้นในช่วงเช้านะครับ ลมกระโชกแรงไม่ได้กระโชกแรงจากฝนนะครับ แต่เป็นลมกระโชกแรงจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ที่จะทำให้มีอากาศหนาวเย็นบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคตะวันออก จะมีอากาศเย็นนะครับในตอนเช้า ซึ่งประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศหนาวเย็น บริเวณภาคใต้นะครับจะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดเข้ามาปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ รวมถึงนะครับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมเกาะบอร์เนียวจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมมาเลเซียและภาคใต้ตอนล่าง ภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นจะมีฝนตกหนักนะครับคลื่นลมอ่าวไทยทางตอนล่างสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ประชาชนบริเวณภาคใต้ ขอแจ้งเตือนอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ชาวเรือขอให้เพิ่มความระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ซึ่งนะครับจะมีฝนเข้ามาในคืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ 60% ของพื้นที่ นอกจากจะมีฝนเข้ามาแล้วนะครับ ยังมีฟ้าคะนองและจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่เข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนอุณหภูมิบริเวณภาคเหนือต่ำที่สุดอยู่ที่ 15-18 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่ำสุด 12-16 องศาเซลเซียส ภาคกลางต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลต่ำสุด 20-21 องศาเซลเซียส ส่วนยอดดอยนะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ 4-12 องศาเซลเซียส อากาศหนาวถึงหนาวจัด ยอดภู 7-14 องศาเซลเซียส อากาศหนาวถึงหนาวจัดเช่นกันนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณประเทศไทยทางตอนบน รักษาสุขภาพจากอากาศที่หนาวเย็นลง และลมกระโชกแรงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออก อากาศหนาวเย็นลงบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนฝนบริเวณภาคใต้ ขอให้ระวังและรักษาสุขภาพ ด้วยความห่วงใยจากช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ